ขนาดจะน้อมสักการะแด่คุณพระศรีรัตนตรัย บิดามารดาครูบาอาจารย์ ต่อแต่นั้นก็คือพระภูมิเจ้าที่นางองค์กรงพาลีหรือท้าวเวสสุวรรณตลอดไปทาง พระเดชพระคุณ หลวงพ่ออาจารย์อดีตสมภารของวัดนี้ตลอดไปทางสมภารองค์ปัจจุบัน และก็ต่อแต่นั้นจะขอคารวะแด่คณะเจ้าภาพซึ่งได้ บำเพ็ญกองการกุศลตามแบบอย่างหรือตามประเพณีของเราชาวพุทธ เรียกว่ากตัญญูกตเวที กระผมเองก็ พลอยมุทิตาจิตคือพลอยยินดีในการที่ท่านกระทำความดี เรียกว่าการมาแสดงหนังตะลุงนี้ก็ได้รับฉันทานุมัติจากคณะเจ้าภาพ แล้วก็ได้ตกลงนัดหมายกับคณะผู้ซึ่งไปติดต่อก็มี ท่าน ผู้ใหญ่บ้านนะ ตลอดไปทางนาเวียง และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่มีแรงจูงใจให้มาเมืองลุงนี่ก็ผู้หนึ่งแต่จะลืมใช่ไม่ได้คือปกกลอมทองทวีซึ่งท่านผู้นี้ก็มีความจริงใจเรียกว่ากับผมเองก็เคารพนับถือท่านประดุจดังพอนะแล้วก็ การเล่นหนังในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องก็ยอมรับแล้วว่าแนวโน้มของหนังเรานับวันจะหมดไปเรื่อยๆอันนี้ก็มันเกี่ยวกับสภาพ สิ่งแวดล้อมหลายอย่างด้วยกัน การศึกษานี่ยกระดับสูงขึ้น คนที่จะแลหนังนี่อย่างน้อยสุดต้องศึกษาภูมิหลังของนายหนังพอสมควร ที่นี่ก็ที่นี่หนังนี่จำเป็นต้องกระตือรือร้นต้องพยายามค้นคว้าค้นคว้าพอสมควรเพื่อให้ทันยุคทันเหตุการณ์ ถ้าเดินตามหลังคนดูนี่ก็รู้สึกว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรามีแนวโน้มตกต่ำลงไป ทีนี้เป็นอีเดินหน้าคนดูอย่าลืมว่าผู้ดูหนังปัจจุบันนี้ พวกเด็กๆนะก็ไม่มีโอกาสได้ดูเราไม่มีโอกาสได้ปูพื้นฐานจิตใจเขาไม่เหมือนสมัยแต่แรกเพราะเดี๋ยวนี้นั้น เรียกว่าด้านเทคโนโลยีมันเจริญขึ้นเรียกว่าเราอยู่กับบ้านไม่ต้องออกไปนอกบ้านก็เราสามารถหาความบันเทิงได้ จากนั่งตู้หรือนั่งทีวีเพราะ มีรายการที่สามารถที่จะเป็นอาหารใจเราได้มากต่อไปนี้ โครงการไขว่คว้าขยายเขตก็จะต้องออกไป ตามท้องถิ่นหรือชนบทก็ เราก็ต้องได้อยู่กับบ้านไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนก็เราหาความสุขได้ไม่เหมือนแต่แรกแต่แรกเรียกว่าเราก็ต้องจุดตายจุดขบกัน ออกไปแหล่นั่งว่างได้แหล่นั่งกันสักที่ก็ นานๆกับอีกอย่างหนึ่งก็คือสภาพ วิวัฒนาการของบ้านเมือง กับอีกอย่างคือเศรษฐกิจ ซึ่งกำลังบีบบังคับผูกมัดรัดตัว ทีนี้เราอีมานั่งสนุกสนานกันเหมือนแต่แรกกันแต่แรกจริงไงครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับ ไอ้คำพูดนั่นกำลังจะหมดไปแล้ว ปัจจุบันนี้เราทำบรรพลือแต่จะพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อที่จะได้ให้มีปลาไว้เรากินนะ มันมันกลับกันนะ เพราะงั้นเราจึงต้องกระตือรือร้น ประเทศที่ เขา ยากจน หรือประเทศที่เรียกว่า ไม่มีทรัพย์ในดินชิ้นในน้ำประเทศพวกนี้ก็มีความขยันกระตือรือร้นมากในการพัฒนาอาชีพแต่เมืองไทยเราถือว่าถึงไม่ปรำไม่ทำก็ได้กินเนี่ยเป็นบ่อเกิดทำให้เราต้อง ประสบปัญหาคือทำให้คนไทยส่วนใหญ่เราขี้เกียจกัน เพราะถือว่าทำก็ได้กินไม่ทำก็ได้กิน ทีนี้เราบอกโดยเฉพาะพูดถึงว่าปฐมภูมิเนี่ยมาโดยเฉพาะเรากะนู่กะผีนี่กะนอง ไอ้ระบบนี้เราไม่อาจสามารถที่จะหมดกันไปได้เอาครับพี่น้องก็ดูหนังกันตามเอกัตภาพ ซึ่งผมเองก็ทำไปตามขีดความสามารถนะครับนะ ทำตามขีดความสามารถที่จะพอทำได้ ทีนี้ถ้าว่าให้มันดีให้มัน สมตั้งใจพี่น้องงั้นก็อันนั้นมันเป็นเรื่องของท่านผู้ดูหรือพี่น้องท่านผู้ชมอีกเรื่องนึงผมทำไปตามขีดความสามารถของผมจะนำเอาเรื่องหนังเรื่อง ชื่อว่าลูกไม่มีผัวนะครับขึ้นมาเพื่อบริการกับพี่น้อง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องประเภทประโลมโลกหรือว่าเป็นเรื่องที่ให้ความบันเทิง โดยไม่ได้แข่งซ้ายแข่งขวา เราไปตรงไปตามถัดไปตามแนวไว้ถึงเอกลักษณ์ของหนังตะลุง ขอเชิญ ท่านผู้มีเกียรติโปรดติดตามสวัสดีครับ เมื่อไทยทุกวันพันแปร ไม่แน่นักเอกลักษณ์เลือนลางมันยังควัน เพราะประชาธิปไตยโตไม่ทันปัจจุบันเอ่ยถึงว่าเพียงครึ่งใบ ในเรื่องปากเรื่องทองยังมองข้ามแล้วปล่อยไปตามปริทัศน์ อัจฉาไซ เพราะผู้แก่ปากทองของคนไทยความจริงใจยังมีอยู่ไม่กี่คน คนทำจริงไม่ถึงหนึ่งในร้อยคนดีพลอยเป็นทั้งข้างถนน คนอดมือกินมือนั่นคือคนจนยังต้องทนคอยรับ สับน้ำตา พวกนายทุนคุณซึกยังหมึกเลือดคอยเชื่อนเชือด ปล้นชาติศาสนา ดูดภาษีรายได้ชาวไร่นาขึ้นราคาในตลาด อ้างว่าขาดทุน อย่างอ้างโน้นอ้างนี้ภาษีรัฐดูดทางลัดบนเราแล้วเอาไปมุน กสิกรรมทำกินสิ้นใบบุญทุกกักตุนสินค้าค่าแรงงาน เอากำไรเกินควรล้วนหน้าเลือดหญิงดูเดือดอยากได้ไม่สงสาร เทวดาไม่แก่ในวันนั้นรัฐบาล เมืองของไทยเรายังไว้ไม่ทัน ก่อนเศร้าอย่างเป็นเสื้อเกลือเป็นนอนในพวกบอลทำลายไม่วาดวัน ไม่สิ้นศึกภายในใช่ไหมกันจะผลักดันภายนอกให้ออกไป แล้วน่าสลดอดสู้ข้าราชการผู้น้อยหญิงต่ำต้อยตกต่ำน้ำตาไหล ยังต้องก้มรับกรรมเจ็บช้ำใจกว่าเมืองไทยจะเป็นธรรม เราเดินตามแนวพระสัมมา ว่าเมืองไทยจะเป็นธรรม เราเดินตามแนวพระสัมมา เมืองใดไม่มีทหาร เมืองนั้นไม่นานก็เป็นขี้ข้า เมืองใดไร้จอมราชาเมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศเมืองนั้นย่อมเกิดความขัดสน เมืองใดไร้ศิลโสพลเมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทราม เมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใด ไร้สตรีงามเมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดคนไร้ศีลธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอน ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นิยายประเภทจินตนิยม ซึ่งเราได้รวบรวมหรือเรียบเรียงก็เพื่อความบันเทิง หรือเพื่อรักษาไว้ซึ่ง เอกลักษณ์อันเป็นการละเล่นประเภทพื้นบ้าน อันเป็นเอกลักษณ์ของเราชาวใต้ ท่านผู้ที่บริการหนังตะลุงหรือใช้บริการหนังตะลุงนั้นได้ชื่อว่าท่าน เป็นผู้ที่รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรม ของชาติ จากนี้ไปจะให้ท่านผู้ชมได้ รับชม ผลงาน หรือท่านจะได้เป็นผู้ตัดสินค่าหรือประเมินค่า ในนิยายนี้ต่อไป โดยจะสมมติว่ามีนครหลวงนครหนึ่งมีชื่อว่าภูพิง พระจอมคนผู้เป็นประมุข หรือเป็นศูนย์รวมใจของก็คือพระเจ้ารามโรธ พระมเหสี ของพระองค์ท่านก็คือพระนางเจ้าสุรนารี ทั้งสองพระองค์ได้เสวยสุขสมบัติ มีพยานรักก็คือพระธิดาฟ้าหญิง ก็คือ ฟ้าหญิงมัตสี ทั้งพระชนกและชนีนี่ทรงทนุถนอมพระราชธิดา พระองค์เดียวของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง จะเสด็จหรือจะทรงแปรพระราชฐาน ก็จะต้องนำเอาพระเจ้าลูกเธอนั้นติดตามเสด็จไปทุกหนทุกแห่ง แต่เมื่อพระชนมายุย่างเข้า สิบหก ชนสา เธอก็ทรงประชวรตามธรรมชาติของสตรีเพศ พยาบาลหรือแพทย์ประจำพระองค์ก็ถวายตรวจพระอาการ ก็ลงความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่า พระธิดานั้นกำลังทรงพระครรภ์ ยังความ พิศวงงงงวยหรือตั้งปมสงสัยไว้ให้กับบรรดา พระประยุรญาติตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์เป็นที่ยิ่ง สมเด็จองค์พระราชบิดาเองนั้นก็ยังไม่เชื่อ ในพระธิดาเกรงว่าพระธิดานั้นจะปกปิดความลับพยายามที่จะคาดคั้นเอาความจริงเสมอมาแต่แล้วก็ยังหาข้อยุติไม่ได้วันนี้ก็เช่นกัน เมื่อข้อเริ่มเรื่อง ในเวียงวังว่าหรือดังเทเวศเราเป็นประเทศ เอกราชชนชาติใหญ่ เมืองผู้พิง เมื่อมิงควันนันเกรียงไกรเจ้าราชัย เมื่อผู้ที่ผ่านการมาคอน ทรงพระนามรามรถทรงโปรดเกล้าให้ชนชาว มีความสุขสโมสร พระสุรานารีศรีนคร นี่แม่ล้อนเป็นยอดยิ่งว่าหรือมิงมงคล พระราธิดานารีศรีสวัสดิ์เกิดอุบัติ เลือดเลยก็กลับมารายเหตุผล เจ้าขวายิ่งบัดสีนั้นที่คน ให้มืดมน พระหรือไทยที่มาไกลความจริง ไม่จะเป็นไปได้ที่จะมีลูกไม่พอส่งติดต่อ สักท่ามความเจ้ายิ่ง ว่าทองกับใครบอกมาอย่าแอบอิงอย่าแน่นิ่งปกปิดทำบิดเบือน จะยกโทษโปรดปรานประทานโทษไม่เยี่ยหมด โทษซะอย่างป่าเตือน ถ้าไม่แจ้งประจักษ์ตามตักเตือนจะสะเทือนทำโทษไม่โปรดปราน ขอให้เจ้าน่ะจงให้ความจริงกับพ่อมาเถิด มันเป็นไปไม่ได้ไอ้ตามที่ คำบอกเล่าของเจ้าหรือคำตอบของเจ้าทุกๆครั้งที่พ่อต้องการจะคาดคั้นเอาความจริง ว่าเจ้านั้นน่ะได้ตั้งครรภ์ตั้งท้องขึ้นมาโดยปราศจากการสมสู่ หรือปราศจากการสัมพันธ์สวัสดิ์กับเพศตรงกันข้ามฮะ ลักษณะของการปฏิสนธินั้นหมายความมันจะต้องมีเพศหญิงกับเพศชายมันถึงจะมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นได้ เหมือนอย่างที่เหตุผลที่เจ้ามาเอ่อ เล่าให้พอฟังนั้นพอฟังไม่ขึ้นเลยเนี่ยฮะ ขอให้ลูกจงให้ความจริงกับพ่อมาเถิด พ่อแม่นั้นพร้อมเสมอที่จะให้อภัยต่อลูก เวลามันยังไม่สายเกินแก้มัดสีของพ่อ ขอให้ลูกนะจงกราบทูลความจริงต่อเสด็จพ่อซะด้วยเถิดนะเรื่องร้ายจะกลับกลายเป็นดีหรือหนักจะได้เป็นเบาวัวท่อลูกนะจะไม่ถูกปลายเขาแหลมหรอกลูกนะ เสด็จแม่ หรือเสด็จพ่อตามที่ เอ่อทั้งสองพระองค์ก็กำลังที่จะคาดคั้นความจริงจากลูก ลูกก็เคยกราบบังคมทูลในเด็จพ่อที่ทรงทราบ โดยเฉพาะ ไอ้ความจริงของลูกก็มีอยู่แต่เพียง เท่านี้คือตามที่เคยกราบทูลในเด็จพ่อที่ทรงทราบว่าลูกน่ะมันเป็นกรรม หรือเกิดมาก็เพื่อชดใช้หนี้กรรม อยู่ๆก็ปรากฏเหตุการณ์อันไม่บังควรหรือเหตุการณ์อัน ผิดประหลาดอย่างนี้ขึ้นมาลูกก็จนใจไม่อาจสามารถที่จะ ระบายออกความจริงใจ ตามที่เสด็จพ่อน่ะ ได้ทรงมีพระประสงค์ได้ความจริงใจของลูกก็มีแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเสด็จพ่อนะ ทรงวินิจฉัยเห็นว่าลูกนี้เกิดมาเพื่อเจตนาที่จะทำความเสื่อมเสีย ให้กับพระราชวงศ์หรือเชื้อพระวงศ์แล้วขอเสด็จพ่อจงได้ประหารชีวิตลูกเสียด้วยเถิด ลูกมีแต่ความตายเท่านั้นเพื่อเป็นการหาทางออกโถ่เอ้ยลูกนะไม่ถึงกับเป็นกับตายหรอกลูกยังไงซะก็ขอให้ลูกจงให้ความจริงเอาเถอะในเมื่อวันนี้ลูกยังไม่มีอารมณ์หรือลูกยังไม่มี ลูกยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็พ่อแม่ก็ยอมจะให้อภัยอภัยไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะหาข้อยุติกันสักทีก็ขอให้ มัตสีนะจงพิจารณา ว่า ในเมื่อเจ้าไม่อาจสามารถจะให้ความจริงได้ก็ขอให้เจ้านะควรจะพิจารณาตัวเองเลยนะ คือประการแรก จะให้ อสัญญกรรม คือแพทย์แผนกอสัญญกรรมมาจัดการผ่าท้องของเธอแล้วเอาไอ้ตัวมารหัวขนนี่มาฆ่ามันซะ แล้วประการที่สองขอให้ตัวของเจ้า จงได้ทำอตินิบาตกรรม ต่อหน้าพี่น้องประชาชนชาวพระนครภูพิง สองประการนี้ขอให้เจ้านะ จงเอาไปคิดเป็นการบ้าน ตัวลูกเสด็จแม่ ในเมื่อเสด็จพ่อมีพระราชประสงค์อย่างนี้ ลูกจะขอกราบถวายบังคมลาเสด็จแม่โอ้ไม่ได้หรอกลูกเจ้านะจะทรงเชื่อหรือเจ้าจะมาคิดตัดสินใจตาม ที่เสด็จพ่อทรงรับสั่งนั้นไม่ได้เพราะ การรับสั่งของเสด็จพ่อนั้นเป็นการรับสั่ง แต่เป็นไปในแบบอย่างของการประชดประชันมากกว่าหางเสียงของพระทูลกระหม่อมนะแม่เราฟังรู้นะยังไงก็หวานอมขมกลืนไว้ก่อนเถอะลูกยังไงซะก็แม่ก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาหรือจะเป็นที่ระบายอารมณ์สำหรับลูก ราชานังเมื่อสั่งแสนคำเด็ดขาด แฟนผีขาดดูรายไม่ส่งแฟน เมื่อก้าวปราสาทสุวรรณโนลันส่วนองคารสุรา นานารี ก้าวกอดพระธิดาสุดสวัสดิ์พระเนตรยาบยศลง สาวส่งสี สุดเจอแก่โชคร้ายให้กับดี มีตุรีโปรดเกตไม่เมตตา แล้วพระนางเจ้าสลัดหมดความหวัง ก็แสสั่งทอดน้องนี่จากองฮะ ส่วนพยาบาลเศร้า ก็เข้ามาวังปลอบอารมณ์เราที่เศร้าสวง เออฟ้าหญิงไหมคะ เออเวลานี้นะฟ้าหญิงจะได้ทรงตัดสินพระทัยอะไรลงถ้าหากว่าพระธิดาเกิดทำอธินิบาตกรรมก็เท่าๆกับว่าพระธิดานั้นเป็นฆาตกร เอ่อสองซ้ำสองซ้อน อันดับแรกนะก็คือเป็นการทำอัตนิวิบาตกรรมคือ เป็นการฆาตกรรมตัวเองนั้นก็บาปมากทีเดียวนะคนที่ทำอัตนิบาตกรรมนั้นก็จะทำอยู่อย่างนี้ร้อยกับร้อยกันร้อยชาตินะ ตามที่ว่ากำเนิดเขาก็ระบุบ่งเอาไว้อย่างนี้อีกอย่างหนึ่งพระธิดาก็จะต้องฆาตกร ทารกน้อยซึ่งเขายังไม่รู้อิโนอิเนยังไม่เคยสร้างความผิดอะไรมาก่อน เพราะฉะนั้นทางที่ดีหม่อมฉัน ขอกราบทูลเสนอแนะว่าควรจะทำยังไงจ๊ะ ควรจะได้หลบหลีก ปลีกตัวไปจาก พระราชวังหลวงสักชั่วคราวหนึ่งเพื่อเป็นการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับพระธิดาฟ้าหญิงเพราะวันเวลาเนี่ยจะได้เป็นเครื่องพิสูจน์เป็นอย่างดี ว่าแต่ว่าสถานที่ที่เราจะหลบตัวไปนั้นจะเป็นที่ไหนหม่อมฉันขอรับรองว่าพระธิดาน่ะ จะได้รับความสุขเพราะเวลานี้จิตใจของเราว้าวุ่น ก็ย่อมจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาสถานที่ที่สงบเพื่อจะพักผ่อน อิริยาบถหรือจะได้เปลี่ยนจริยวัตรของพระธิดาต่อไปเออถ้าอย่างนั้น ขอบใจนะที่เธอนะกรุณามาช่วยแก้ปัญหาให้ฉันถ้างั้นก็ฉันเห็นด้วยกับลันทม ขอเวลารอฉันสักครู่ฉันจะได้เตรียมสิ่งสัมภาระในการที่จะเดินทางหลบหนี เสด็จพ่อและเสด็จแม่ตลอดทั้งชาววัง เพคะ เมื่อเป็นพระคุณใหญ่ยิ่งว่าหรือจริงๆเนาะ ยิ่งจะข้อขอบใจอันใหญ่หลวง ที่จะให้แสงสว่างต่างๆพวงจะแข้งดวงลองดู ให้รู้ดี เพราะว่า เพราะว่าชีวิตนี้ยังมีว่างลมมีอย่างน่ารักเป็นสักขี เศร้าเก็บข้องมีค่าหรือบรรดามี จากที่ไสยาปราสาททอง ตือว่าหมดวาสนา รัฐยาเหล่านี้จากราชวัง กันทางทรง หากโลกนี้ผิวว่างดังไม้ปองโลกจะต้องหมุนเวียน เปลี่ยนทางตรง ได้กลับหลังหวังล่วงเคยห่วงแอนได้ตอบแทน ทูลกระหม่อม ซ่องจอมอง ทราบตัดความวิยอมที่ซอกส่งจากวังวงนิเวศ เราเข้าสู่เขตแดนไกล จากวังวงนิเวศ เราเข้าสู่เขตแดนไกล อันนี้ลันทมเพคะ นี่ดูเหมือนว่าเราเลยเขตชานเมืองมาแล้วใช่ไหมเจ้าเธอ เพคะขณะนี้กำลังจะออกชนบท ตอนนี้นะเหรอสภาพของชนบท เป็นสภาพอย่างนี้มันวิเวกวังเวงหรือเงียบสงัด สายลมที่พัดโชยมาทำให้เราทำให้เรานะเกิดอารมณ์เปลี่ยน มันไม่คล่ำเครียด เหมือนอย่างอยู่ในพระราชวังหลวง เสียงพวกนกน้อยๆมันร้อง พูดเพราะจาตามประสีภาษาของมัน สิ่งเหล่านี้ดูมันว่า มันจะเปลี่ยนอะไรหรือเปลี่ยนความรู้สึกของเดียนเป็นอย่างดีมาก เพคะ แต่ว่า เด็ดพ่อหรือเด็ดแม่ ท่านจะ มีความรู้สึกเป็นยังไงนั้น แน่นอนที่สุดเพคะในเมื่อ เอ่อพระองค์ทรงทราบ การจากมาของพระบิดานี้หม่อมฉันนี่ก็เสี่ยง บางทีหม่อมฉันอาจจะต้องเป็นผู้เคราะห์ร้ายอ้าวไม่เป็นไร ถ้าตายนะเราก็ตายด้วยกัน ว่าชีวิต กำลิขิตเอาไว้ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย นั่นลีกได้ที่ไหน เมื่อละครของโลก ทุกซอกนั้นคลาวไป จะเอาอะไรเป็นของแน่ มันหมดแค่ความตาย มันหมดแค่ความตาย เมื่อเราที่เกิดมา ก็ปรารถนาแต่ความสุข มนุษย์เราที่เกิดมา เราปรารถนาแต่ความสุข อยากหนีไปไกลทุกข์ แต่ความสุขมาสลาย เหมือนจันมัดสี กรรมมีมากมาย ทองไม่มีผัว ก็ว่าชั่วสิ้นดี ฟังเสียงวิจารณ์ เราไปถูกท่านทิล ก็ฟังเสียงวิจารณ์ แล้วนั่นไปถูกท่านทิล ฟังเสียงนินทาว่า นายสร้างบัดสี ต้องเสื่อมเสียเชื่อวัง องพระบิตุรี ต้องราคีขับแค้น แล้วสุดแสนจะทน นึกจะฆ่าตัวตาย แต่นึกเสียได้ความเศร้า เพราะไม่มีรอยร้าว ไม่เสียเศร้ามาสักคน ไม่เสียเศร้ามาสักคน จนมาบ้านคน นางเดินทนความเน่า เมื่อยามคราวเคราะห์กรรม โอ้ชีวิตเรานี้ ต้องไม่มีจุดหมาย ยอมไปตายเอาดับนะ เพราะโชคชะตาเสื่อมซ้ำ ไปตามพรหมลิขิต เมื่อชีวิตตกต่ำแล้วยอมชอกช้ำโศกเศร้า จะขอตั้งเศร้าบัดสี ยอมชอกช้ำโศกเศร้า จะตั้งแม่เศร้าบัดสี